สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับบอกเล่าหาข่าวเม้นนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีการจัดอันดับนะครับผมสำหรับพาสปอร์ตนะครับผมที่ทรงอำนาจและก็มีอิทธิพลที่สุดนะครับผมในโลกและก็ในอาเซียนของเรานะครับ ซึ่งทุกๆปีสำนักงานพาสปอร์ตอินเด็กซ์เขาก็จะปล่อยรายงานการจัดอันดับพาสปอร์ตที่ทรงมีอิทธิพลแล้วก็มีอำนาจในการเดินทางเข้าออกประเทศต่างๆออกมาทุกปีนะครับ เขาก็จะพิจารณาจากพาสปอร์ตของแต่ละประเทศ ว่าได้รับอนุญาตการเข้าประเทศอื่นโดยไม่ต้องขอ visa นี้ได้กี่ประเทศนะครับ เขาก็มีการจัดอันดับออกมาเป็นกลุ่มๆนะครับ ในประเทศยุโรปนี้ก็จะอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ อย่างเช่นเยอรมนีนะครับ ลักเซมเบิร์กนะครับ สเปนนะครับ และก็มีเกาหลีใต้ด้วยนะครับ อยู่ในอันดับต้นๆนะครับ ที่สามารถเดินทางเข้าประเทศอื่นได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เขาก็รวมเอากลุ่ม Visaonthewold เข้าไปด้วยนะครับ แต่ที่น่าตกใจก็คือพาสปอร์ตของสหรัฐอเมริกานะครับ ไม่ได้มีอำนาจเหมือนเดิมแล้วนะครับ จากที่เคยอยู่อันดับต้นๆ อันดับหนึ่ง อันดับสอง ตอนนี้ก็ตกมาอยู่ที่อันดับ สิบเก้า นะครับ อยู่อันดับเดียวกันกับสิงคโปร์บ้านเรานะครับ ที่สามารถเข้าออกประเทศต่างๆได้เพียง เก้าสิบเจ็ด ประเทศเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในกลุ่มอาเซียนของเราบ้างนะครับ ว่ามีประเทศไหนบ้างนะครับ ที่เดินทางเข้าออกต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องขอ visa ได้มากที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ประเทศสิงคโปร์นะครับ สามารถเดินทางเข้าออกต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องขอ visa ได้ถึง เก้าสิบเจ็ด ประเทศนะครับ อันดับสองนะครับ ได้แก่มาเลเซียนะครับ เก้าสิบหก ประเทศนะครับ อันดับสามนะครับ บรูไนนะครับ เดินทางเข้าออกต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องขอ visa ได้ แปดสิบหก ประเทศนะครับ อันดับสี่นะครับ อินโดนีเซียนะครับ หกสิบสอง ประเทศนะครับ อันดับห้านะครับ ประเทศไทยนะครับ หกสิบเอ็ด ประเทศนะครับ อันดับหกนะครับ เวียดนามนะครับ หกสิบ ประเทศนะครับ อันดับเจ็ดนะครับ ฟิลิปปินส์นะครับ หกสิบสอง ประเทศนะครับ อันดับแปดนะครับ กัมพูชานะครับ ห้าสิบเอ็ด ประเทศนะครับ อันดับเก้านะครับ ลาวนะครับ สี่สิบหก ประเทศนะครับ อันดับ สิบ นะครับ เมียนมานะครับ สี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับ นี่ก็จะเป็นประเทศของกลุ่มอาเซียนของเรานะครับ ที่เดินทางเข้าออกต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องขอ visa นะครับ ก็จัดอันดับมาเป็น หนึ่งถึงสิบ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ กับการจัดอันดับพาสปอร์ตที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกนะครับ ขอบพระคุณมากครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมขอบคุณ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ